อย่างที่บอกนะครับก็ถึงเวลาอันเหมาะสมนะครับว่าก็เป็นเวลาล่วงเลยมากว่าเกือบสามปีนะตั้งแต่ก่อนโควิด แล้วก็เริ่มถ่ายทำกันมาเนี่ยก็ต่อสู้กันมาตลอดตั้งแต่เรื่องเศรษฐกิจ แล้วเรื่องโควิด สิบเก้า ด้วยการถ่ายทำก็ดีการระดมนักดาราก็ดีการระดมทุนก็ดีเนี่ยมีความยากลำบากมาก จนถึงวันนี้เราก็ต่อสู้กันมาด้วยอย่างที่บอกว่ามันมาจากสัจจะที่เราตั้งใจกันไว้ที่เราก็พูดกันไว้แล้วก็ศรัทธาที่เรามีต่อประชาชนต่อความเชื่อต่อไอ้ไข่ต่อกับสิ่งที่ดีๆที่อยู่ในประเทศไทยนี่แหละนะครับแล้วก็บารมีก็คือบารมีของทุกๆคนกับพวกเราที่จะสร้างสมกันขึ้นมาให้สัจจะกับศรัทธาเนี่ยมันมีแรงส่งให้เกิดบารมีขึ้นมา ในสองชั่วโมงนี่มันมาจากเรื่องประวัติศาสตร์ก่อนเลยประวัติศาสตร์ของวัดเจดีย์จะแล้วก็ไอ้ไข่ แล้วก็ความศรัทธาที่แรงบันดาลใจทั้งประเทศในวันนี้ผมต้องบอกเลยทุกคนนะรู้จักไอ้ไข่หมดทั้งประเทศเลยได้อะไรจากไอ้ไข่บ้าง ทำอะไรให้ไอ้ไข่บ้างและพวกเราเนี่ยจะเป็นส่วนสะท้อน เราต่อสู้กันมาเนี่ยสามปีเนี่ยนะจากเศรษฐกิจก็ดีเนี่ยเพื่อจะแสดงให้เห็นว่าสองชั่วโมงเนี่ยมันมาจากตัวตนที่แท้จริงของเรา กับทุกคนในประเทศไทยที่ได้ผลประโยชน์ทางตรงนะครับแล้วก็ทางอ้อมจากไอ้ไข่ และถามว่าไอ้ไข่วันนี้ไม่ได้พูดอะไรสักคำหนึ่งมีแต่ให้ศรัทธากับบารมีเพราะนั้นดาราทุกคนผู้กำกับทุกคนนักแสดงทุกคนเนี่ยก็คือจิตวิญญาณ ที่ส่งมาจากไอ้ไข่ที่จะมาแสดงให้เห็นว่าสองชั่วโมงเนี่ยคุณจะเข้าไปในวัดไอ้ไข่เข้าไปในตัวไอ้ไข่และดาราทุกคนแสดงออกมาด้านทั้งอิทธิฤทธิ์ ปาฏิหาริย์ความดีความไม่ดีความแตกต่างความรักใคร่กลมเกลียวจนถึงอดีตเป็นร้อยปีจนถึงวันนี้ก็ยังต่อเนื่องอยู่นะครับเพราะนั้นหนังเรื่องนี้มันจะถ่ายทอดในสิ่งสิ่งต่างๆออกมาให้ท่านผู้ชมที่รอคอยกันมาตลอดแต่วันนี้มันถึงเวลาแล้วว่าเออเห็นไหมโควิด สิบเก้า หายแล้ว จากที่เราต่อสู้กันมาเรื่องวัคซีนเรื่องการดูด้วยกันจนวันนี้มีภูมิต้านทานแล้วไอ้ไข่ออกมาปรากฏแล้วให้เห็นแล้วว่าเฮ้ยมันมาและเพื่อสนองเจตนารมณ์ตรงนั้นเนี่ยทางพวกเราเองนะทางพวกดาราก็ทางผู้กำกับก็ตกลงกันว่า ไหนๆเราสู้กันมาแล้วเพื่อให้ประชาชนได้ประโยชน์มากที่สุด เราจะไม่ต้องการกำไรอะไรมากมายเลยไม่ต้องการเลยเราจะคิดค่าตั๋วทุกประเทศเนี่ยทุกที่นั่งตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายเนี่ยในราคา เก้าสิบเก้า บาท
ว่าจริงๆแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ หลังจากที่ประกาศตัวจะสร้างเมื่อสามปีที่แล้วนะครับทุกคนก็เฝ้ารออยู่ว่า จะทำออกมาในรูปแบบไหนผมเชื่อว่าหลายๆคนได้ได้ได้รับรู้ถึงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แล้วก็ เรื่องราวที่ที่มันเขาเรียกว่านอกเหนือธรรมชาตินะครับที่ทุกคนได้ได้ผลประโยชน์อย่างที่ดอกเตอรท่านบอกนะครับทุกคนศรัทธาทุกคนกราบไหว้ทุกคนได้รับผลตอบรับจากการที่แบบว่าที่ดังสโลแกนที่บอกว่าขอว่าขอได้ไหว้รับนะครับเพราะนั้นทุกคนทำกันมาอย่างนี้ตลอดแต่ลึกๆแล้วจริงๆทุกคนคงเหมือนผมก็คือเรายังไม่ได้รับรับทราบหรอกครับว่า
ขอได้ไหว้รับ
ประวัติความเป็นมาของของไข่เป็นยังไง มีที่มายังไงทำไมเราถึงได้ศรัทธา คือส่วนใหญ่เราจะมาที่ปลายเหตุกันนะครับ ก็คือเราขอแล้วเราได้แล้วเราก็ไปแก้บนกันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ที่ไข่ที่ไข่ก็ให้กับเราเนี่ยมันเป็นเรื่องของปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทีเนี้ยทางผู้สร้างเองทางทางเจ้าอาวาสเองเอ่อคนนครศรีธรรมราชเนี่ยจริงๆแล้วเขารู้เรื่องประวัติของไข่นะครับมันเป็นความภาคภูมิใจของเขาเป็นความที่ ความศรัทธาที่เขาเกิดความเคารพในบารมีของไข่ที่เขาเกิดเนี่ยเขาอยากให้ผู้คนทั่วประเทศได้รับรู้ว่าที่มาที่ไปของไข่เป็นยังไง เพราะฉะนั้นภาพยนตร์เรื่องนี้จะจะช่วยตอบโจทย์นะครับจะช่วยจะช่วยทำให้คนที่ผู้คนที่ที่รักและศรัทธาแล้วแล้วแล้วว่าเชื่อในเรื่องบารมีของไข่เนี่ยได้รับทราบนะครับว่าความเป็นมาของไข่เป็นยังไง คิดว่าพอหนังเรื่องนี้ฉายออกไปแล้วเนี่ยทุกคนจะได้รู้กันมากขึ้นครับ
มากครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่จะได้แสดงหนังใหญ่ครับ
แ
เรื่องคิวบู๊ก็ไม่ได้ซ้อมเยอะครับ เพราะว่ามีความสามารถด้านนี้อยู่แล้วครับ
เป็นเด็กซนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องเล่นบู๊ล้างอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาก็ถนัดอยู่แล้วนะแล้วก็อุปสรรคของเขาผมว่ามันน่ามันน่าจะเริ่มจากที่ตอนที่
อ่า
cast ตั้งแต่แรกเลยเนี่ยเขาอยู่ในวัยที่มันเหมาะสมกับบทไข่มาก
อ่า
อยู่ในตัวเล็กๆแค่นี้เอง แต่ว่าผ่านไปสามปี
ตอนนี้
ตอนนี้เท่านี้
<laughs>
<laughs> โตแล้วพอหนังฉายก็เป็นหนุ่มพอดี
เออ
การท่องเที่ยวนะตอนนี้ผมมองว่าทางนครเนี่ยเริ่มเริ่มกลับเข้ามาสู่ในจังหวะที่เราสามารถที่จะเดินทางท่องเที่ยวได้ ตอนนี้ก็ทำให้ทุกคนได้รู้จักไอ้ไข่นะครับ แล้วเพื่อที่จะว่าไปสักการะของจริงได้ เพราะสิ่งที่ผมได้มามันมากจนเกินกว่าที่จะพูดได้อีก เพราะสิ่งที่ได้มาผมเริ่มจากศูนย์ ทุกวันนี้อยากได้อะไรแค่บอกพี่ไข่ ไม่ได้แบบเพื่อความงมงายนะ แค่กระเป๋าตังค์หาย ผมยังต้องบอกพี่ไข่หาให้ เราก็เจอทั้งๆที่แบบอะไรง่ายๆ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าให้พึ่งพาไอ้ไข่ซะทุกอย่างนะครับ ขอให้ทุกคนมีความตั้งใจก่อน มีความมุ่งมั่นว่าอยากจะทำอะไร แล้วหาเป้าให้เจอ แล้วเดินทางไปตามเส้นทางที่ต้องการไปครับ แล้วไข่จะช่วยเองครับ
ค่ะน่าจะดึงดูดชาวต่างชาติยังไงบ้างคะพูดถึงในการท่องเที่ยว
ในเรื่องของชาวต่างชาติ พอเขาได้เห็นศรัทธาของเอ่อหมู่มวลประชาชนของคนไทยที่เห็นว่าไอ้ไข่เนี่ยมีความศรัทธาขนาดไหน ต่างชาติทุกวันนี้ที่ผมไปนั่งสังเกตการณ์ที่วัดนะครับ ก็จะเริ่มมีคนจีนมาเลฮ่องกงสิงคโปร์ขับรถมา ลงใต้ไปเช่าโรงแรมล่าสุดเจออินเดียครับ มาอยู่สองคนเป็นพราหมณ์ เดินตะเวนหาที่พักข้างวัด เพราะผมต้องไปนอนอยู่กับวัด ก็จะเห็นของพวกนี้ตลอดเวลาครับ
ระหว่างที่ถ่ายทำ
ล่าสุดที่ผมไปไปสักการะไอ้ไข่วันเอ่อที่ตัดหวายวัดเจดีย์ทุกคนได้ได้ได้หวายกันยังครับ อย่าพลาดนะ เพราะว่าร้อยปีมีครั้งเดียวชาตินี้วัดเจดีย์ทำแค่ครั้งเดียว ผมก็ได้เอามาให้นะฮะเอามาเลยเอามาแจกให้ เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เห็นศรัทธาระหว่างคนไม่ใช่ว่าชาติใดก็แล้วแต่ ผมเห็นคนทั้งโลกที่เป็นไม่ว่าจะเป็นจีนอินเดียเริ่มเข้ามาแล้วครับ เพราะเขาขอแล้วเขาได้
มันก็อาจจะกระตุ้นไปอีกนะคะ
หนังผมไม่ได้มองว่าจะกระตุ้นอะไรผมต้องการทำหนังเรื่องนี้เพื่อให้ทุกคนได้รู้จักไอ้ไข่ครับ ผมสัญญาสัจจะกับไข่ว่าผมจะต้องทำทุกอย่างให้คนทั้งโลกได้รู้จักไอ้ไข่แล้วผมก็จะพยายามต่อไปจะพาหนังเดินทางออกไปสู่ทั่วโลกให้ได้ครับ
จริงๆเรื่องไอ้ไข่ก็ ทุกคนก็พูดไปหมดแล้วนะครับว่าเป็นยังไงแต่จริงๆเรื่องนี้นอกจากไอ้ไข่แล้วยังมีเรื่องเกี่ยวกับ
เอออยู่ข้างๆพี่
ความรักเนาะแล้วก็จะมีคู่ความรักแล้วก็จะมีแบบ
ค่ะ
part การต่อสู้คิวบูเยอะแยะมากมายซึ่งยากมากๆครับเรื่องนี้ครับจริงๆยากมากๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือถึงแม้จะเป็นประวัติศาสตร์แต่ก็ยังมี
ยาก
part วิ่ง
ใช
ใช่เพื่อที่จะให้คนดูเหมือนเคลิ้มและคล้อยตามไปกับสิ่งที่แบบเหมือนหนังเราทำมาให้ครบรสอะค่ะไม่ใช่มาแบบ
่ ครับผม ใช่ ใช่
อู้แต่บอกเลยค่ะว่าทุก moment คือตั้งแต่ดูตั้งแต่การตัดต่อ อันเนี้ยคือส่วนตัวยังไม่ได้ดูทั้งหมด เราดูกันนิดเดียวแต่แค่เห็นนิดเดียวยังรู้สึกว่าหุยอยากไปดูในโรงจังเลยใช่ค่ะอยากเห็นมาก
ใช่ใช่ ใช่ครับ อยากดูมากๆใช่ใช่ครับ
คิดว่ามันให้แง่คิดอะไรบ้างนอกนอกเหนือจากเรื่องมูเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แค่คิดเหรอแค่แค่คิดอะ
มุมไหนดีมุมไหนดีที่เป็นเกร็ดสอน
จริงๆมันมีหลายเรื่องนะครับมีเรื่องเอ่อการ ผมก็
ถ้าคิดว่าเรื่องแรกสัจจะศรัทธาบารมี
อ่าอ่า
การที่เราเป็นนักแสดงอะค่ะ มันคือการที่เราจะต้องอยู่กับความเชื่อ การ believe ว่าเราเป็นใครมาก่อน แล้วพอเนี้ยสัจจะคือการที่เราพูดได้ค่ะพี่หนูมีคิวว่าง
อ่าใช่ใช่
ได้ค่ะพี่เดี๋ยวหนูจะเล่นให้เต็มที่ที่สุดเราคิดว่าสัจจะแต่ละอย่างที่เราพูดไปอะคือสิ่งสำคัญที่จะสร้างศรัทธา แล้วพอศรัทธาเกิดขึ้นเชื่อว่าผลลัพธ์ที่ตามมาจากความตั้งใจศรัทธาของเราอะค่ะ มันจะเกิดบารมีขึ้นและเชื่อว่าเรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่ง
ใช่
experience ที่ดีสำหรับทีมงานทุกคนที่ทำรวมถึงนักแสดงทุกคนด้วยค่ะต้นใช่
ครับ ใช่ประมาณนี้ครับ
พี่เก่งค่ะจากคนที่เชื่อเชื่อมากๆเราได้มาเล่นด้วยเป็นยังไงคะเดินตรงกลางเลยค่ะ
ก็ดูในความเชื่ออยู่แล้ว เชื่อจากความท้าทาย เคยท้าก่อน พอท้าเสร็จปุ๊บเจอกับตัว แล้วเข้าไปอยู่ที่กอง อันนี้อันนี้พูดจริงๆเลยนะครับว่าวันแรกวันแรกที่ทำการถ่ายทำเราได้ทำการจุดธูปจุดธูปแล้วก็
ครับ
เลขที่ได้อะครับ เราเอาลงในเฟซด้วย ก่อนที่หวยจะออกแล้วก็แท็กไปที่เอ่อไอ้ไข่ผู้วัดไอ้ไข่ด้วย
ครับ
แล้วเชื่อไหมครับว่า
ครับ
ถูกสองตัวตรงครับ นี่คือเรื่องจริง
กี่งวดคะเรื่องนี้ถ่ายไป
พอจุดเรื่องแรกถูกปุ๊บผมก็บอกผู้กำกับไปว่าอย่าจุดอีกครับเพราะว่าถ้าจุดอีกปุ๊บ เราจะเป็นกระแสและดังมากแน่นอนผู้กำกับเลยไม่จุดจุดจุดตั้งแต่วันแรกนะครับ ที่ที่ทำ
เวลาเปลี่ยนเปลี่ยน
วิธีการถ่าย
location
ใช่เวลาเปลี่ยน location ครับผมแล้ว
แล้วก็ได้ทุกโล
ใช่ครับ
ก็เรื่องฝนเนาะ
ใช่แล้วก็เรื่องฝนที่ที่เจอกับตัวก็คือ
ครับ
ฝนจะตก อันนี้เรื่องจริงเลยแล้วก็มีการจุดธูปขอ
อ๋อ
ฝนไม่ตกนี่คือเรื่องจริงแต่รอบๆตกนะครับ แต่ตรงที่ถ่ายทำไม่ตก แล้วก็เราถ่ายทำกันก็คือเช้ายันเช้าแล้วก็เป็นการถ่ายทำที่มีความสุขมาก ผมไม่เคยถ่ายทำที่ เข้าไปตอนตอนสว่าง แล้วออกมาตอนสว่าง คือทุกคนก็คืออยู่กันในป่าตรงนั้น แล้วก็คือมีความสุขแล้วก็ที่ท่านผู้อำนวยการบอกว่าเราฝ่าฟันมาตั้งแต่โควิด คือ
ใช่ครับ
อุปสรรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโควิด การโอ้เข้าไปถ่ายทำยากมากๆ แล้วก็เราขอไอ้ไข่ตลอด แล้วก็ทุกอย่างก็ผ่านมาด้วยดีตลอด ก็อยากให้ทุกคนมาชมเพราะว่าสัจจะศรัทธาบารมีแล้วก็เกิดแน่นอนครับ ก็คือ ปาฏิหาริย์ที่เราเจอ เราเจอเรื่องจริงเราก็อยากส่งต่อให้ว่านี่คือความเชื่อของพวกเราที่อยากให้ทุกคนไปชมครับ
อยากให้ทุกคนได้เหมือนที่เราได้นะ
ใช่อยากให้ทุกคนได้เหมือนที่เราได้ไม่แน่นะครับหารตั๋วไปซื้ออาจจะถูกรางวัลนะครับผมแล้วก็แท็กมาด้วยนะ
<laughs>